สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ก่อนสิไปพบพ้อพี่น้องมาจากอำเภอภักดีชุมพล มารับอ้อยเป็นข้อตาที่สวนนะครับ ก็มาพ้อนี่ครับ วิธีการเพาะหน่ออ้อยของลุงชวนนะครับ ซึ่งทดลองเบิ่งนะครับ ว่าเอาไปเพาะมันจะเกิดจะดีแบบใดนะครับ อันนี้ก็ขายได้ครับ ถุงละ 10 บาทนะครับ แต่ว่าต้องมารับเองที่บ้านนะครับ หรือว่าโทรมาสั่งพรีออเดอร์ได้นะครับ อยากให้ลุงชวนเฮ็ดให้จักถุงก็ว่ามาเลยนะครับ ลุงชวนสิเฮ็ดให้ เพราะว่าตอนนี้มีผู้เฒ่าที่เพิ่นบ่มีเวียกมีงานก็ให้เพิ่นมากอกถงกอกขี้ดินนะครับ เพื่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจในฐานรากหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นก็จั่งใดก็โทรมานะครับ 0899486585 ช่วงนี้ก็ไปพบพ้อกับพี่น้องทางภักดีชุมพลกันเลยครับผม ที่เราได้มาฮอดสวนครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องมาจากภักดีชุมพลแม่นบ่ครับ
ครับ
มาเอาเป็นข้อตา แต่ว่ามาเอาฮอดสวน นี่ลุงชวน มาเอาฮอดสวน ลุงชวนตัดลำไยให้เลยครับ เป็นไงครับน้ำหนักอ่ะ
โอ้โห หนัก
<laughs> นี่ขนาดอ้อยแล้งแล้วเนาะ อันนี้มาเอาเป็นตานะครับ แต่ว่าลุงชวนสิไปหั่นให้ แต่ว่าก็ให้เพิ่นเอาลำไยเลยนะครับ บ่มีค่าขนส่ง เพิ่นมารับเองนะครับ
บ่เชื่ออยากมาเห็นกับตา
เออ อยากมาเห็นกับตา
ว่ามันใหญ่แท้บ่
ยักษ์เขียวน่ะสิ แล้วดินลุงชวนเป็นไดเบิ่งดู วิจารณ์ดู ดินดานบ่ เออ ดินบ่ปานใด
ดินทรายกันเด้อ มันบ่เนี่ย
มันทรายดานๆ ครับ ไอ้แล้งมาตาย
ถ้ามันถืกฝนลม
แม่น ย่างออกบ่ได้หรอกครับ ย่างสี่ขาออกมาเลยเหรอ
บ้านลักษณะ
เป็นไดทดลองตัดเองอ่ะ เป็นไดเจอลุงชวนใส่อ่ะ
โอ้
ชื่อว่าจั่งใด แนะนำรายงานตัวดูหน่อย มาหยังก็ดอกกระเดียมาด้นด้านมาเอาอ้อยเป็นข้อตาเนี่ย
ชื่อนรงค์ครับ
มาจากไส บ้านใด
มาจากไอ้ภักดีชุมพล
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านคลองจลานาเจริญ
คลองจลานาเจริญ
ครับ มาแต่พุ้นละ ทางบ้านเจียง ฟากเขาทั้งพุ้นละ
ตำบลบ้านเจียง โอ้ ฟากเขาทั้งพุ้น
แม่น
อยากเห็นหลายเถอะ
อยากเห็นกับตา
เออ เห็น
คำเว้าของแต่ละคนลมปากมันเชื่อบ่ได้ นั่น ต้องเห็นกับตาตัว
สุดท้ายก็เชื่อลมปากลุงชวนแล้วแล่นมาฮอด
แม่น หลงอารมณ์ลุงชวนแหละ
ใกล้ไกลก็แล่นมาฮอด
รถพุ้นน่ะ
ครับพี่น้องเอฟซียักษ์เขียวสู่ผู้สู่คนครับ นี่แหละครับบรรยากาศสดๆ ที่สวนลุงชวนนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ ชีวิตเฮาเกษตรกรคือกัน ก็ต่างคนต่างเฮ็ดงานนะครับ ตั้งใจพัฒนาอาชีพเจ้าของให้คิดที่คิดว่าดีนะครับ ก็ทดลองเบิ่งนะครับ นี่เพิ่นมีใจที่ศรัทธาอ้อยยักษ์เขียวนะครับ เพิ่นอยากมาเห็นกับตา แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเอาเองเลยครับ มาซอยเฮ็ด อันนี้ลุงชวนตัดลำไยให้นี่ เพราะว่ามันบ่มีการขนส่งนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้คายน้ำ ถ้าเอาลำไยแบบนี้ ถ้าส่งให้พี่น้องนะ มันสิคายน้ำแล้วมันก็สิเน่า อัตราการงอกมันสิบ่ดีครับ ลุงชวนจึงเน้นเอาลำขนาดกลางและขนาดน้อยลงไป จั่งใดก็เป็นพันธุ์แท้คือเก่านะครับ แต่ว่าถ้าลำไยนี่เอาไปปลูกเลยมื้อเดียวเนี่ย จั่งที่เพิ่นเตรียมดินไว้นะครับ ที่เพิ่นมาหาลุงชวนเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นเตรียมที่ไว้เรียบร้อย เพิ่นก็เลยแล่นมาเอาเองเลย เพื่อจะได้เอาไปปลูกทันที อันนี้บ่มีเสียครับ อาจจะ เพราะว่ามันกำลังแตกตานะครับ กำลังตาปูรูปิลี มันอาจจะเกิดดีด้วยซ้ำไป แต่ว่าถ้าส่งให้พี่น้องนี่รับรองครับ เสร็จ บ่เกิดครับผม เกิดยาก เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อตาของลุงชวนยังมีขายอยู่เรื่อยๆ นะครับ ขายไปให้พี่น้อง แบ่งปันให้พี่น้องไปเรื่อยๆ แต่ว่าแบบเป็นตันนี่คือสิเบิดนะครับพี่น้อง จั่งพี่น้องภักดีชุมพลสองท่านนี้นะครับ เพิ่นก็เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ อยากมาเห็นกายภาพของมันนะครับ แล้วก็จั่งที่เห็นนะครับ ไปอุ้มเอาในป่ามันก็บ่แม่นนั่นนะครับ กว่าจะได้มา ลุงชวนเฮ็ดผู้เดียวเนี่ยนะครับ สมมุติว่าพี่น้องสั่ง 3,000 บาท ถ้าเพิ่นบ่มาซอยนี่เกือบครึ่งมื้อเลยครับ ลุงชวนจั่งสิเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเองทุกอย่างนะครับ นี่ก็นั่งตัดนั่งหั่นให้เพิ่นนะครับ เครื่องตัด เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ งับงับงับอยู่เบิดมื้อนะครับพี่น้อง บางทีบางคนก็ต้องขอประทานอภัยไว้นะครับ บางที 3 มื้อจั่งได้ส่งนะครับ เพราะว่าลางเทื่อออเดอร์มันเต็มมือจั่งซี้นะครับ ลุงชวนบ่มีคนซอยนะครับ ก็เฮ็ดเท่าที่กำลังไหว เทิงภารกิจหน้าที่การงานทุกอันทุกอย่างนะครับ แบ่งเวลาไป แทบจะบ่ได้เซาเมื่อยแล้วพี่น้อง ลุงชวนน่ะ เอาความเหนื่อยล้าเป็นยานอนหลับซุมื้อนี่ เมื่อยบ่ครับ เมื่อยอยู่ หากแต่ว่าสนุกนะครับ เว้ากับคนบ่รู้จักเบิดมื้อยังค่ำนะครับ โทรศัพท์มาบ่ขาดสายนะครับ FC พี่น้องทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ ลางคนก็ว่า เอ๊ะ คือบ่เก็บเงินปลายทางนะครับ คือบ่เก็บเงินปลายทางก็บ่ได้ใช้บริการ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง ลางคนก็ว่ามั่นใจนะครับ เห็นลุงชวนแล้วโอนเงินทันที นั่นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ต่างคนซุมื้อนี้ ต่างคนก็ต่างย้านกันนะครับ ประเทศเฮานี่ โลกเฮานี่ไว้ใจไผบ่ได้นะครับ ซึ่งลุงชวนเองก็ย้านคือกัน บ่แม่นว่าบ่ย้านนะครับ การซื้อก็ทักไลน์แล้วก็โอนเงินนะครับ โอนเงินก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ก็พี่น้อง FC ท่านใดที่จั่งมีความผิดพลาด ลุงชวนนี่ซอยเต็มที่นะครับ อยากให้ได้นะครับ แต่ก็บ่อยากให้ผิดพลาดและผิดหวังนะครับ ก็เลยอยากที่ให้ซื้อแบบข้อตาไปทดลองก่อนนะครับ แบบข้อตาไปทดลองเพื่อจะได้นะครับ ถ้ามันดีปีหน้าตุลาลุงชวนเปิดสวนนี่ มาเอาโลดนะครับ เป็นตันเป็นไร่นะครับ แต่ว่าบ่สนับสนุนให้เฮ็ดแบบเทวดานะครับ สนับสนุนให้เฮ็ดแบบทำน้อยได้มากนะครับ มีน้ำมีหยัง เพราะอ้อยยักษ์เขียวนี่ลุงชวนเคยเว้าไว้อยู่ตลอดเลยนะครับ ว่าเขาสิบ่ทนแล้งนะครับ เขามักน้ำเวลาเขาใหญ่แล้ว แล้วมันนี่ก็ออกดอกนะครับ แล้วก็ล้มนะครับ นี่คือข้อเสียของมันสามอย่างแหละ อยู่ที่ปัจจัยว่าเฮาสิไปแก้ไขมันจั่งใด ทั้งๆ ที่เฮารู้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ นะครับ FC จากทางภักดีชุมพล ป่านนี้ก็คือสิรอคอยเบิ่งคลิปเจ้าของแล้วติ เบิ่งทรง ลุงชวนคือบ่เอาลงเนาะ ซั่น FC ตัวแท้เด้นี่ ถ้าจั่งใดก็เม้นมาได้เด้อ เห็นแล้ว ว่าได้เบิ่งแล้วครับ เห็นเจ้าของบ่หล่อบ่ ซั่น <laughs> จะมาเฮ็ดซอยกันเนาะครับ เบิ่งทั้งคนหนึ่งเก็บ คนหนึ่งหอบซอยกันอยู่จั่งซี้แหละครับ สนุกครับ ลุงชวนมื้อนี้ก็แล่นมาตาตี้ตาเหลียกเด้อครับเนี่ย จากงานสวนหนึ่งมาสวนหนึ่งนะครับ ก็ครอบว่าอยากได้เห็นพี่น้องที่ดีใจนะครับ พี่น้องมายามฮอดสวนนี่ดีใจนะครับ แต่ว่าจั่งใดกรกฎานี่ จั่งใดก็อยากที่เชิญชวนพี่น้องนะครับ มาซิมอินทผลัมที่สวนลุงชวนนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวที่ลุงชวนที่อัปเดตลงในยูทูบอีก
ครับ นี่แหละครับพาเรามาเอา
รอบอยู่ดอก
นะครับ ในป่า อันนี้คืออ้อยตอสองนะครับ นี่คืออ้อยตอสองที่ พาพี่น้องทางภักดีมาเอานะครับ อันนี้เรามัดเรียบร้อยนะครับ เป็นไดลองแล้วมัดแล้วนี่เป็นตาแบกแบบบ้านไหวบ่
ใช่ พอได้อยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
คันใส่ฮอด 12 ลำได้ผิดกันก็ฮอดเมียพุ่นแล้ว
นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าว่าลุงชวนเด้อ อ้อยแบ่งให้บ่ได้อีหลีครับ อันนี้เพิ่นมาเอาข้อตานะครับ ตัดข้อตาให้เพิ่น เพิ่นซื้อเป็นข้อตา เพิ่นมาฮอดสวนก็ซื้อเป็นข้อตาคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยพี่น้องที่เห็นว่าอันนี้ข้อตาลำใหญ่ เพราะว่าเพิ่นมาเอาเองนะครับ ลุงชวนบ่ได้เสียค่าขนส่ง เว้าแล้วเว้าอีกนะครับ ย้านพี่น้องเครียด ย้านพี่น้องบ่ติดตามให้ดอกว่าเนาะ เดี๋ยวก็บ่เบิ่งช่องยูทูบ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ แฮ่งดีหลายครับผม ขอบคุณหลายครับที่ติดตามครับ เอา สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ